สวัสดีแฟนคลับของก้องห้วยไร่นะคะ ก็คือก็ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะมาออกมาอธิบายเกี่ยวกับ ที่เจี๊ยบได้โพสต์ไปในหลายๆข้อความ การที่ผู้ชายคนนี้ได้ตอแหลและหลอกลวงกับผู้หญิงหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงวดรถ เรื่องเงินที่ไม่พอใช้ หรือเรื่องหลอกยืมเงินชาวบ้าน หลอกเอามือถือ หลอกเอาสิ่งของ หลอกเอาของ หลอกเอาพวงมาลัยกับแฟนคลับ เจี๊ยบไม่ได้อยากทำอะไรให้เขาเสียหาย แต่ในกรณีที่เขา พูดจาให้เจี๊ยบได้เสียหาย ว่าเจี๊ยบเป็นเมียฝรั่ง มีผัวแก่ อยากได้มันเป็นผัว ถึงต้องเอาเงินไปใช้ ถึงต้องเอาเงินไปช่วยเหลือครอบครัวมันอย่างงู้นอย่างนี้ ถ้าเจี๊ยบมีผัวฝรั่งเพื่อนๆเจี๊ยบที่อยู่ทางสวีเดนทุกคนจะรู้ว่าเจี๊ยบมีผัวหรือไม่มีผัวนะคะ เจี๊ยบโสดมากี่ปี จะมีผัวหรือไม่มีผัวคนทางนี้รู้ดี แล้วพี่สาวเขาครอบครัวเขาก็รู้ดี เพราะเป็นพวกที่คุยกับเจี๊ยบทุกๆวัน ว่าเจี๊ยบเป็นคนยังไง แต่ก้องห้วยไร่ ไม่ได้หยุดแค่เจี๊ยบคนเดียว เขาไปกับผู้หญิงอีกหลายๆคน แล้วใช้วาจาที่ไม่สุภาพคุยกับแฟนคลับที่ตีสนิทด้วย พยายามตีสนิทหลอกจีบ คิดว่าตัวเองเสียงดี คิดว่าตัวเองพูดจาดี ปากหวาน เอาใจ พูดจาเพราะ กับแฟนคลับที่ยังไม่สนิทด้วย แต่คนไหนที่สนิทกับเขาแล้วจะรู้ถึงความ ด้านหลังของเขาในสิ่งที่เขาทำว่า เขาเป็นคนยังไง เรื่องเงินทองเจี๊ยบไม่อยากจะพูดถึงใช่ค่ะ เจี๊ยบช่วยเหลือเขามาตลอดตั้งแต่ที่แผ่นซีดีแผ่นแรกของวงสี่ผู้บ่าว ยังไม่ออก อัลบั้มด้วยซ้ำ ไม่มีงวดรถถูกเมียทิ้ง เมียไปมีผัวใหม่ เมียมีชู้คาบ้าน สงสารพ่อแม่ พ่อแม่รักรถคันนี้มาก ไม่อยากปล่อยให้รถโดนยึด ขอยืม เจี๊ยบ 5,000 10,000 30,000 ถาม สงสารแม่ แม่ดำนา เกี่ยวข้าว แดดร้อน รับจ้างเขาตัวดำแม่จะเป็นลม แต่ไม่มีเงิน ร้องเพลงยังไงก็ไม่ได้เงิน จนอย่างงู้นจนอย่างนี้ งวดรถไม่มีงวดจะโดนยึดแล้วนะ ต้องปิดงวดรถ3 เดือนซ้อน3 เดือนซ้อนก็30,000 กว่าละ ปิดให้กี่รอบ มึงจะไงกูไอ้ก้อง มึงพูดสิ ถ้ามึงว่ามึงไม่ได้เอาเงินกับกูจริง มึงพูดสิ กูมีหลักฐานการโอนเงินทุกอย่าง กูมีครบ มีแม้กระทั่งข้อความที่มึงขอยืมเงินกู ที่กูโพสต์ กูยังไม่ได้โพสต์เยอะนะ กูโพสต์เบาๆ ถ้ากูจะลงหนักกว่านี้ มึงอยู่ไม่ได้ แล้วกูก็ไม่จำเป็นต้องโกหกแฟนคลับของก้องห้วยไร่นะ ไม่จำเป็นต้องสร้างเรื่องใช่คนก๊อปปี้ก็เฟซก้องห้วยไร่เยอะเฟซปลอมขึ้นมาเยอะคุณแต่คนที่มึงคุยกับกูคือมึง มึงคุย มึงหลอกคนนู้นมึงหลอกผู้หญิงคนนี้คุณหลอกคนนี้ผู้หญิงหลายๆคนทักเข้ามาหากูบอกว่าพี่เจี๊ยบก็โดนเหรอคะใช่ค่ะพี่โดน น้องก็โดนค่ะพี่มา step เดียวกันเมียทิ้งรักพ่อแม่รักครอบครัวรถจะโดนยึดคันสีขาว มึงก็หลอกเอาเงินเขามึงหลอกยืมเขามือถือกูมึงหลอกมึงบอกว่ามึงจะยืมไป3 วัน เพื่ออัดคลิป iPhone 5 อัดคลิปดีอย่างงุ้นอย่างนี้ ขอยืมหน่อยนะมาอยู่เมืองไทยมือถือเครื่องนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเหรอไอสัตว์ แล้วไง มึงนัดกูพากูไปงานผ่าทำผ่าเพลงอย่างงู้นอย่างนี้ไปรับกูถึงคอนโดไอ้เหี้ย แล้วไงอะ บอกว่าเอามือถือมาสิกล้องจะถ่ายรูปมือถืออยู่ไหนกล้องไม่ได้เอามาแบตหมดไม่รู้จะพกมาทำไมเดี๋ยวก็เจอกันวันศุกร์เดี๋ยวก็เจอกันอยู่ดีเดี๋ยวก็ไปกินข้าวด้วยกันอีกเดี๋ยวค่อยเอานะไอ้ควายจนวันกูบินกลับมึงยังไม่ให้กูคืนเลย พี่สาวมึงกลับไปบ้านที่สกลนครวันปีใหม่ กูถามว่าพี่ก้อยเจอกล้องไหมช่วยทวงมือถือเมื่อคืนเจี๊ยบด้วยถ้าเจอเขาพี่สาวมึงบอกว่าไม่เจอมึงไอ้ส้นตีนกูถามช่วยกันโกหกเหรอ แต่กูถามพี่สาวมึงอีกคนนึงพี่จิน ได้เจอกล้องไหมเจอเจี๊ยบทำไมพี่จะไม่เจอมันยังพาพี่ไปดูหมอลำซิ่งอยู่เลยอ้าวไอ้สัตว์ หมายความว่าไงมึงให้คำตอบกูมาดิ ว่ามึงจะเอายังไงไม่อยากคืนมือถือกูมือถือเครื่องแค่นั้นอ่ะกูไม่เสียดาย กระจอกเงินจิ๊บจิ๊บไอ้เหี้ย สิ่งที่เงินที่มึงยืมกูไปนะกูก็ไม่เคยคิดจะเอาทวงคืน สิ่งที่กูให้ยืมก็คือให้ยืมสิ่งที่กูช่วยพ่อแม่มึงกูก็ช่วยและกูก็ช่วยด้วยความเต็มใจ กูถือว่ากูซื่อสัตย์ อยู่ที่นี่กูไม่ได้มีใครกูทำงานกูดูแลครอบครัวมึงกูช่วยเหลือทุกอย่าง เพราะกูคิดว่าโอเคกูไม่อยากทิ้งผู้ชายตอนที่ผู้ชายลำบากได้ดิบได้ดีเผื่อจะคิดถึงกูบ้างแต่ไอ้เหี้ยพอแฟนคลับไลค์เยอะมีคนรู้จักเยอะทำตัวหยิ่งส้นตีนมึงคิดว่ามึงนี่ perfect แล้วเหรอหน้าอย่างมึงนะหล่อๆกับมึงกูก็ควงมาแล้วกูจะบอกให้ซะ ถ้ามึงคิดว่ากูมีผัวฝรั่งแก่แล้วอยากได้ผัวหนุ่มนะถ้ากูมีเงินแล้วจะไปเอาผัวหนุ่มนะกูไม่เอาหน้าตาอย่างมึงหรอกกูเอาแบบนายแบบหล่อกว่ามึงอีกเยอะไอ้ก้อง หน้าเหี้ยๆอย่างมึงสกปรกน้ำไม่ค่อยอาบเนี่ยนะมึงคิดว่ากูจะเอาไอ้ส้นตีน แล้วมึงจำคำกูไว้นะกูยังมีอีกเยอะที่จะพูดและอธิบายมึงไม่ได้หลอกกูแค่คนเดียวผู้หญิงหลายๆคน add คลิปมาหากู add เฟซมาหากูมึงพูดสไตล์นี้มึงใช้ step นี้จีบผู้หญิงหลอกผู้หญิงและหลอกลวงชาวบ้านเขามึงดังเพราะยูไลท์และมึงก็จะดับเพราะยูไลท์ไอ้หน้าหี